สวัสดีท่านผู้ฟังของช่องเรื่องรักๆของคุณแพรค่ะ คลิปใหม่สำหรับวันนี้นำเสนอนิยายเรื่อง ยอดเสน่หาเรลานี มีสองตอนจบนะคะ เรลานีเป็นลูกสาวคุณป๋าปาทริสกับคุณแม่เรนุภา จากเรื่องหลงเล่ห์เสน่หาคุณป๋าเพลย์บอย เพื่อการรับฟังอย่างต่อเนื่อง แอดจึงนำเรื่องราวรุ่นลูกมาให้ได้รับฟังกันติดต่อไปเลย เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนั้น ไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะบทที่หนึ่ง ไม่อยากเห็นหน้า ร่างเพียวระหง เดินคุยมากับกลุ่มเพื่อนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ในมือของแต่ละคนมีสัมภาระแตกต่างกัน เพื่อนผู้ชายถือไม้ลำเล็กๆปล้องยาวๆ ด้านหน้าเจาะรูเรียงกัน ใช้วิธีการเป่าลมออกมาเป็นเสียงเพลง หรือที่รู้จักในชื่อคลุย ส่วนเพื่อนผู้หญิงหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ทรงสี่เหลี่ยม ข้างในนั้นเป็นเครื่องดนตรีไทย เรียกว่าคิม แต่สำหรับเลลานี สิ่งของในมือของเธอคือซอสามสาย เครื่องดนตรีที่เธอโปรดปรานมากที่สุด และเธอก็ทำได้ดี ซอสามสายเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นได้ยาก แต่เป็นที่นิยมกันว่าไพเราะและสอดคล้องเข้ากับเสียงขับร้องของนักดนตรีไทยได้ดีเยี่ยม ยากที่จะหาเครื่องดนตรีใดอื่นเทียบเคียงได้ ถ้วยรางวัลชนะเลิศมากมาย จากการประกวดเดี่ยวซอสามสายของหลากหลายสถาบัน เป็นเครื่องการันตีฝีมือของเธอได้ดี เจ้าของเรือนผมสยายสีน้ำตาลแดงมันคลับ ดูโดดเด่นกว่าใครในหมู่เด็กสาวทุกคนที่เดินมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนที่สูงเพรียวระหง หน้าตาสวยเฉียวในแบบฉบับสาวลูกครึ่ง ไทยฝรั่งเศส ทำให้ผู้ได้พบเห็นถึงกับมองเหลียวหลัง แต่ที่แปลกก็คือ เด็กสาวลูกครึ่งกับดนตรีไทย เป็นอะไรที่ไม่น่าเข้ากันได้แต่เมื่อมองดูโดยรวมแล้ว ก็ช่างกลมกลืนเข้ากันอย่างลงตัว ซ้อมเสร็จสักที เรานี่ง่วงจนตาจะปิด ตีผิดตีถูกไปหมดแล้วณัฐมนเดินบ่นมาตามทาง ดวงตาที่หยีเล็กในแบบฉบับสาวหมวยอยู่แล้ว ยิ่งเล็กลงไปอีก เมื่อถูกความง่วงงุนเข้ารุกรานเธออย่างหนัก เพราะคืนที่ผ่านมาต้องเร่งทำงาน ส่งอาจารย์จนสว่างคาตา เธอและผองเพื่อนเพิ่งจะแล้วเสร็จจากการซ้อมเพลงบรรเลงที่จะใช้ร่วมแสดง ในงานสำคัญของมหาวิทยาลัย ซึ่งเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้าย พอสอบเสร็จพวกเธอก็จะสำเร็จการศึกษา แต่ละเพลงที่ซ้อมนั้น มีทำนองเป็นเพลงที่มีจังหวะช้า ต้องใช้เวลาบรรเลง และขับร้องอย่างยาวนานมากกว่าเพลงในอัตราอื่น จึงทำให้ผู้บรรเลงอย่างเธอ ง่วงเหงาหาวนอน ว้า ยายหมวยง่วงนอนเหรอ งั้นก็อดนะสิ เรากำลังจะชวนไปกินไอติมที่ร้านเปิดใหม่ข้างๆโรงแรมของคุณป่าพอดี สตรอเบอรี่ซันเดย์อร่อยมาก เราไปชิมมาแล้วนะ เสียงใสๆของสาวลูกครึ่ง เอ่ยบอกเพื่อนสาว เรียกคนตาหยีท่าทางการเดินคล้ายซอมบี้ ให้เบิกตาโตได้เท่าไข่ห่าน จริงเหรอเลล่า ณัฐมนตาวาว ร้องตะโกนด้วยความดีใจ พลางกระโดดเกาะแขนเพื่อนรัก ลืมตัวไปเลยว่าตัวเองหิ้วกระเป๋าขิม ซึ่งมีน้ำหนักมากพอสมควร จนร่างเล็กของตัวเองเสียหลักเกือบจะล้มลง ยังดีที่เรลานีดึงมือเล็กเอาไว้ได้ และเขชัยก็รีบเข้าไปประคองช่วย ไม่เช่นนั้นสาวหมวยก็คงจะล้มลงกองกับพื้นเป็นแน่ ก็จริงนะสิ เราจะโกหกทำไมล่ะ ไปด้วยกันหมดนี่เลยนะ ขลุยว่าไงอะ บอกกับเพื่อนสาว พลางหันไปขอความเห็นจากเพื่อนชาย ที่มีชื่อเดียวกันกับเครื่องดนตรีที่เขาถนัด เอาสิ ว่าไงก็ว่าตามกัน งั้นเรล่าก็โทรบอกคุณป๋าเธอเลยสิ ท่านจะได้ไม่ต้องมารับ เดี๋ยวไปรถเรา กินไอติมเสร็จก็จะได้แวะไปส่งนางหมวยมัน เขตชัยบอกเพื่อน นางหมวยก็คือณัฐมน ซึ่งเพื่อนๆเรียกตามลักษณะหน้าตาของเจ้าหล่อน โอเค ตามนั้นนะ สิ้นเสียงบอก ความหมายที่เป็นที่รู้กันแบบภาษาวัยรุ่น เรลานีจึงต่อสายถึงบิดา ตามที่เพื่อนบอกอย่างรีบด่วน เกรงว่าถ้าช้าเกินไป ท่านจะเสียเวลาออกมา เธอถือสายรออยู่เป็นนาน กว่าจะมีคนกดรับ แต่คนรับกลับไม่ใช่เจ้าของเครื่อง ว่าไงลูก เสียงหวานจากปลายสาย เอ่ยทักทายเมื่อกดรับสายเรียกเข้า แม่น้องเร มารับหนูกับคุณป่าเหรอคะ เรลานีเอ่ยถามด้วยความแปลกใจ เพราะมารดาเป็นคนรับสาย ในความคิดของเธอก็คือ ถ้าแม่ของเธอเป็นคนรับสาย คุณป่าก็คงจะเป็นคนขับรถ เปล่าหรอกคะลูก หนูซ้อมดนตรีเสร็จแล้วเหรอคะ วันนี้คุณป่าไม่ได้ไปรับหนูนะ แต่เอ ป่านนี้คนที่แม่ให้ไปรับหนู ก็น่าจะไปถึงคณะของหนูแล้วนะคะ อ้าว แล้วทำไมปาปาไม่มารับหนูล่ะคะ เด็กสาวเอ่ยถามด้วยความสงสัย ช่วงหลังมานี้หากบิดาติดงานใดๆ ก็ต้องเป็นมารดาทำหน้าที่แทนทุกครั้ง คุณป๋าแสบตาค่ะลูก แม่ก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อนท่าน พอดีอาทัศน์ไปทำธุระใกล้ๆมหาวิทยาลัยของลูก แม่ก็เลยวานให้เขาเข้าไปรับหนูแทน คุณแม่อย่างสาว บอกกับลูกด้วยน้ำเสียงหวานๆ จนคนฟังอย่างเรลานี ไม่กล้าจะเอ่ยคำใดๆออกมา เพราะความเกรงใจ เด็กสาวรับทราบและเข้าใจดี บิดาของเธอมีปัญหาในเรื่องดวงตามานานแล้ว แพทย์ได้ตรวจพบว่าเป็นโรคต้อกระจก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และได้นัดทำการรักษาเร็วๆนี้ แต่ก็อดหงุดหงิดขึ้นมาไม่ได้ กับคำบอกกล่าวของมารดาที่ว่า ได้ส่งผู้ช่วยของบิดาให้มารับเธอกลับบ้าน อาทัศหรือทัศพล ชื่อนี้ทำให้เธอนึกถึงภาพผู้ชายร่างสูง ราวหกฟุตครึ่ง รูปร่างหน้าตาของเขาจัดว่าหล่อเหลา ในระดับใกล้เคียงกับดารา หน้าเรียวๆ ผิวขาวๆตาเล็กๆ แต่ก็ไม่เล็กอย่างลูกคนจีนเสียทีเดียว เธอจำได้ว่าตอนเด็กๆที่ติดสอยห้อยตามเขา มาทำงานนั้น พนักงานสาวๆในโรงแรม ตามแห่แหนเข้าหน้าดู นี่เขากลับมาจากดูงานแทนบิดาของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เธอไม่เคยรู้เลย เขาเที่ยวเดินทางไปดูแลโรงแรมสาขาต่างๆในต่างประเทศ ให้กับบิดาของเธออยู่ตลอดเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานี้ เธอแทบจะไม่ได้พบหน้าค่าตาของคนสนิทของบิดาสักเท่าไหร่ โดยสาขาของโรงแรมที่มีอยู่รอบโลก ทำให้เขาต้องเดินทางเป็นประจำ เธอกับเขาไม่ได้พบปะพูดคุยกันมานานมากแล้ว นานจนเธอลืมไปแล้วว่า เธอเคยติดเข้าแจ ราวกับลูกแง่ติดแม่นม นอกจากคุณยายชื่นและคุณตาสุข ที่เป็นพี่เลี้ยงของเธอเมื่อยังเด็ก ก็มีทัดพลนี่แหละ ที่เธอใกล้ชิดไม่ยอมห่าง ไปไหนไปกันทุกหนแห่ง จิ คนขี้เก๊ก หน้าหมันไส้ เด็กสาวบ่นลอยๆกับตัวเอง เมื่อนึกถึงเพื่อนรักของมารดา ซึ่งพ่วงตำแหน่งมือขวาของบิดาอีกหนึ่งตำแหน่ง เรล่า หนูว่าอะไรนะคะลูก เปล่าเปล่าค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้น คุณแม่ก็ช่วยโทรบอกอาทัศน์ให้นะคะ ว่าไม่ต้องมาแล้ว หนูกับเพื่อน นัดกันไปทานไอติมที่ร้านเปิดใหม่ข้างโรงแรมเรา หนูจะกลับกับคุยค่ะ ตามนี้นะคะแม่คะ พูดจบก็ตัดสายทิ้ง หันมาพยักหน้าให้กับเพื่อนรักทั้งสอง ซึ่งยืนรออยู่ไม่ไกล ไม่ได้ใส่ใจเป็นห่วง หรือเกรงว่าคนที่มารดาส่งมารับนั้นจะมาเก้อแต่อย่างใด ไปกันเถอะ วันนี้เราเป็นเจ้ามือเอง เสียงใสบอกกับเพื่อน พลางเดินกอดคอกันไปอย่างอารมณ์ดี เรล่า เรล่า เดี๋ยวสิลูก ฟังแม่ก่อน เรณุภามัวแต่นิ่งฟังลูกสาวพูดเร็วปรือ เธอเรียกชื่อลูกสาวเสียงหลง ไม่คิดว่ายายตัวแสบจะหาทางหลีกเลี่ยง ไม่ยอมกลับมากับเพื่อนรักของตนอีกจนได้ สัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดไปแล้ว คุณแม่ลูกสามนิ้วหน้า ทั้งหันมามองสามีตัวโต ซึ่งนั่งไขว่ห้างรอฟังเธอพูดอย่างใจเย็น วิธีนี้จะได้ผลแน่หรือคะ ดูสิ ลูกสาวคุณป๋าวางหูหนีเรไปเสียละ ก็ต้องลองดูก่อนค่ะคุณป๋าว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรงในทัศหรอก น้องเรอย่ากังวลไปเลย ปาทริสเอ่ยพลางลุกขึ้นจากเก้าอี้ประจำตำแหน่งเดินตรงมายังโซฟาตัวยาวที่ภรรยานั่งอยู่ ท่านประธานใหญ่แห่งเฟอร์นังเดสแกรน นั่งลงข้างๆร่างบาง ที่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปเจ้าของร่างแน่งน้อย ก็ยังคงงดงามเป็นที่หนึ่งในใจเขาเสมอ คุณแม่ลูกสามของเขายังสวยสดใสเกินวัยที่ใกล้เลขสี่ ส่วนเขานะหรือ ขึ้นเลขห้ามาหลายปีแล้วใกล้วัยเกษียณเข้ามาเต็มที จึงต้องเตรียมตัวหาคนมารับช่วงงานต่อ และก็ถึงเวลาของคนที่เขาวางตัวเอาไว้ ให้เข้ามารับตำแหน่งแทน ไม่เพียงแต่ดูแลธุรกิจมากมายของเขาเท่านั้น แต่คนที่เขาเห็นว่าเหมาะสมกับหน้าที่นี้ จะต้องทำหน้าที่ดูแลลูกสาวผู้เป็นดวงใจของเขาด้วย แม้จะมีลูกสาวสองคน แต่เขานั้นเป็นห่วงลูกสาวคนโตที่สุด เพราะเมื่อเรลานีถือกำเนิดเขาไม่ได้อยู่ดูแลใกล้ชิดทั้งแม่ทั้งลูก จึงทำให้เขารู้สึกผิด เหมือนมีตราบาปติดอยู่ในใจตลอดเวลา เขาจึงพยายามชดเชยและทุ่มเทให้กับลูกสาวคนโตมากกว่า ในขณะที่ปนาลีลูกสาวคนเล็กก็เป็นสุดที่รักไม่แพ้กัน แต่รายนั้นถือกำเนิดมาในเวลาที่ครอบครัว มีความพรั่งพร้อมรายรอบล้อมกาย มีทุกอย่างสมบูรณ์พูนสุข แม้จะห่วงแต่ก็ไม่มากเท่าเรลานี ยิ่งลูกชายคนกลางนั้นไม่ต้องพูดถึงเขารักลูกสามคนมากพอๆกัน แต่ปารมีเป็นผู้ชายอกสามศอก ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว เขาจึงไม่กังวลอะไรมากนัก ก่อนยกมือเรียวข้างซ้ายขึ้นมากดจูบราวกับเป็นการให้กำลังใจคนหน้ายุ่ง เรหวังว่าทัดคงจะไม่ถอดใจกับความพยศของเรราไปก่อนนะคะป๋า เอ่ยพลางมองหน้าสามีด้วยแววตาแสนเศร้า นึกสงสารเพื่อนสนิทไว้ล่วงหน้า อย่าตีตนไปก่อนใครสิจ้าน้องเรจ้าเรามาเป็นกำลังใจให้ทัดดีกว่านะ คุณป๋ามีแผนอีกเยอะแยะเชียว เรไม่ต้องกลัวนะ เสียงทุ้มเอ่ยปลอบภรรยาให้คลายกังวล วาจาของสามี ทำให้เรนุภาทำตาโต ย้อนถามเสียงเข้ม เอ๊ะแผน แผนอะไรคะ แผนแบบที่คุณป๋าใช้กับเรเมื่อสมัยสาวๆใช่หรือเปล่า เสียงหวานเอ่ยถามไม่วางใจในความเจ้ากี้เจ้าการ เจ้าแผนการของสามีที่รัก เพราะเธอเคยหลงติดกับดักเสน่หาของเขามาแล้วจนได้เรลานีติดท้องมายังไงล่ะ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองค่ะคนดีของคุณป๋า ป๋าทริสบอกพลางมองหน้าสวยของภรรยาด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ แต่แฝงไปด้วยรอยยิ้มหวานเชื่อมที่มีให้เห็นแต่เธอเพียงผู้เดียว เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ นัดคลุย ร่างสูงหยุดยืนในตำแหน่งหัวโต๊ะ เสียงทุ้มเอ่ยทักทายอย่างสนิทสนม เด็กสองคนนี้เขารู้จักเป็นอย่างดีเพราะเป็นเพื่อนสนิทกับเรราณี ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นจนถึงเดี๋ยวนี้ ทั้งสามอยู่ปีสี่แล้วก็ยังเรียนอยู่คณะเดียวกัน มหาวิทยาลัยเดียวกัน เกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่น อ้าวอาทัศ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาทัศ เจ้าของชื่อทั้งสองซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาให้ความสนใจกับไอศครีมในถ้วย รีบวางช้อนลงด้วยความตกใจ แล้วทำความเคารพผู้มาใหม่ตามมารยาท ส่วนอีกคนซึ่งกำลังเอร็ดอร่อยกับรสชาติอันโปรดปราน ถึงแม้ไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อทักทายแต่ก็ต้องชะงัก เมื่อได้ยินเสียงคุ้นหู มือเรียวสั่นน้อยๆ หัวอกหัวใจเต้นโครมคราม เมื่อได้ยินเสียงเพื่อนเรียกเอ่ยชื่อเขา โดยไม่ได้ทราบว่าการทำทีสงบนิ่งเยือกเย็นเป็นที่ขบขันของชายหนุ่ม เรลานีใช้หางตาเหลือบแลไปเพียงเล็กน้อย มองเห็นช่วงขายาวแข็งแรงของชายหนุ่ม ซึ่งยืนชิดอยู่กับที่ว่างของเก้าอี้ตัวยาว ก่อนเขาจะทรุดร่างลงนั่งข้างเธออย่างไม่รู้ไม่ชี้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ กลิ่นผู้ชายผู้ชายแบบนี้ กลิ่นเดิมๆที่เธอเคยคุ้นชินตลอดมาตั้งแต่จำความได้ ห่างหายจากเธอไปนานพอสมควร แต่ลึกๆแล้ว ยังคงอบอวลอยู่ในความรู้สึก ยังอยู่ในความทรงจำ และเธอยังแอบถวิลหาในบางครั้งคราว แม้เธอจะพยายามสลัดมันทิ้งไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปี แต่ก็ดูเหมือนว่าช่างยากเย็นเข็ญใจเสียเหลือเกิน สวัสดีจ้ะเด็กๆสบายดีกันใช่ไหม ทัดพลกล่าวทักทายอย่างยิ้มแย้มเขายิ้มกว้างๆให้เพื่อนของลูกสาวเจ้านายจนรอยแก้มลึกบุ๋ม เห็นลักยิ้มทรงเสน่ห์ แม้จะไม่หล่อเหลาสุดลิ่มทิ่มประตู เข้าขั้นที่จะเป็นดารานายแบบได้ แต่ก็ถือว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกลักษณะท่าทางดูดี มีเสน่ห์มากเลยทีเดียว สบายดีครับอาทัศ สบายดีค่ะอาทัศ ณัฐมนกับเขตชัยให้คำตอบกับผู้มาใหม่พร้อมกัน ทั้งคู่เองก็รู้จักและสนิทกับชายหนุ่มในระดับหนึ่งเพราะสมัยเรียนมัธยมทัดพลเป็นคนคอยรับคอยส่งเรราณีไปโรงเรียนทุกวัน นอกจากบิดามารดาของเด็กสาวลูกครึ่งแล้ว ทัดพลเรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองอีกคนหนึ่งของเพื่อนสาวเลยก็ว่าได้ หากปาทริสและเรนุภา ติดภารกิจใดๆ ชายหนุ่มคือคนที่ได้รับความไว้วางใจ ให้ปฏิบัติหน้าที่แทนในทุกเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับบุตรสาว จะมาห่างกันก็ช่วงเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง คุณป้าของเพื่อนรักเป็นคนทำหน้าที่รับส่งลูกสาวด้วยตัวเอง พวกเขาเคยถามหาตัวแทนผู้ปกครองกับเรรานีอยู่เหมือนกัน ก็ได้รับคำตอบว่า ชายหนุ่มผู้ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากคนในครอบครัว ต้องเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศ แทนบิดาของเธอในประเทศที่มีสาขา ของเฟอร์นองเดสแกรนตั้งอยู่ จึงไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยนานนัก ทั้งคู่มัวแต่ฝอยน้ำลายแตกฟองกับชายหนุ่มผู้มาใหม่ จึงไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆเลยว่า มีบางอย่างคืบคลานเข้ามา คลุมเครือภายใต้บรรยากาศรอบตัว ที่ดูเหมือนว่าสนุกสนานเสียเต็มประดา เรรานีรู้สึกตื้อ อิ่ม ทั้งที่เพิ่งกินเข้าไปได้เพียงสามสี่คำ ไอศครีมแสนอร่อยนั้นไร้รสชาติ จืดชืดไปเสียสนิท ถึงกับหมดอารมณ์เพลิดเพลินกับของหวานที่เธอโปรดปรานขั้นสุด อิ่มกันหรือเปล่า สั่งอีกได้นะ ไม่ได้เจอกันซะนาน มื้อนี้อาขอเป็นเจ้ามือเอง ทัดพลพูดกับเด็กสาวหน้าหมวยตรงหน้า แต่ปลายตาไปมองเด็กสาวที่นั่งข้างๆเขา เห็นเธอผินหน้าออกไปทางด้านนอก ไม่ยอมหันมาสบตากับเขาเลยสักนิด แม้คำทักทายก็ไม่หลุดออกจากปากเธอสักคำ เด็กอะไร ไร้มารยาทสิ้นดี ทัดพลอดค่อนไม่ได้ แต่ช่างเถอะ ให้เสร็จจากการกินไอศครีมและส่งเพื่อนๆของเธอกลับไปเสียก่อน เขาจะปราบเด็กดื้อให้อยู่หมัด ระหว่างที่ชายหนุ่มนึกตำหนิให้ อีกฝ่ายก็เบ้ปากคิดค่อนอยู่ภายในใจเช่นกัน พอคนหน้าใหญ่ ชิ อาทัศใจดีเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนัดกับขลุ่ยก็ไม่เกรงใจนะคะ สาวมวยเอ่ยเจือยแจ้วบอกชายหนุ่ม ก่อนหันไปพูดกับเพื่อนสาว เรล่า แกไม่ต้องจ่ายแล้วนะ อาทัศมาขอเป็นเจ้ามือแทน สบายกระเป๋าแกไปเลยละสิ สิ้นเสียงของเพื่อนรัก เรรานีก็ได้แต่เพียงยิ้มบางๆ เป็นการตอบรับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พลางหันหน้าออกไปมองด้านนอกกระจกเหมือนเดิม เธอเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น พยายามเก็บความไม่พอใจเอาไว้ให้มากที่สุด แม่ของเธอคงจะบอกกับทัดพลว่า เธออยู่ที่นี่ เขาจึงตามมาได้ถูก นึกเคืองมารดาของตัวเองอยู่ภายในใจ เธออุตส่าห์หาทางเลี่ยง เพื่อไม่ต้องพบหน้าเขาแล้วเชียว แต่ก็ไม่วายที่จะหนีกันไม่พ้น แม่นะแม่ รักเพื่อนมากกว่าลูกหรือไงนะ เรลานีคิดอย่างหงุดหงิด เอาเลยตามสบาย อาดีใจที่เห็นพวกเรากินได้ เสียงทุ้มบอกอนุญาต พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะชอบใจ ในสายตาเขาสามคนนี้ ก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยันค่ำ เด็กวัยกำลังกินกำลังนอนก็แบบนี้ล่ะครับอาทัศน์ เขตชัยเอ่ยพลางยีศีรษะเล็กของเพื่อนเล่นจนยุ่งเหยิง ก็ใช่นะสิเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้องไปเข้าค่ายซ้อมดนตรีอีกฉันก็ต้องกินตุนไว้ก่อนนะสิยะ เจ้าของดวงตาเล็กยี บอกพร้อมกับสอดสายสายตามองหาบริกร พลางกวักมือเรียกมารับออเดอร์ เสร็จจากนั้นแล้วก็คุยเรื่องสัพเพเหระกันต่อ ค่ายซ้อมอย่างนั้นหรือ ทัดพลเก็บความสงสัยไว้ พลางครุ่นคิด เอ่ยถามขึ้นเมื่อบริกรนำแก้วทรงสูงบรรจุก้อนกลมๆหลากหลายสีสัน มาเสิร์ฟให้แล้วเดินจากไป ณัฐมนนี่แหละ จะเป็นตัวช่วยอย่างดีสำหรับเขาในภายภาคหน้า เธอคือแหล่งข่าวความเคลื่อนไหวสำคัญของเด็กดื้อตาใส ที่นั่งปั้นหน้าหงิกอยู่ข้างเขา ครับ เขตชัยพยักหน้าตอบ ก่อนเล่าให้ชายหนุ่มฟังต่อ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่พวกเราจะได้ร่วมเล่นดนตรีในงานการกุศลของมหาวิทยาลัย อาจารย์ก็เลยนัดให้เข้าค่ายฝึกซ้อมเพื่อความพร้อมเพรียงที่สุดนะครับอาทัศน์ อ๋อ อย่างนั้นพวกเธอก็ต้องค้างที่มหาลัยนะสิ น้ำเสียงตื่นเต้นราวกับเป็นคนไปนอนค้างเสียเอง ค่ะ กินนอนอยู่ที่คณะประมาณสองอาทิตย์ค่ะอาทัศน์ เอาอย่างนี้นะถ้าอยากกินอะไรก็บอกอาอาจจะเอาไปส่งให้ในค่ายอ่ะ